สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุณเล่าเราขยายนะคะ วันศุกร์นี้แฟงชวนคุณผู้ชมเปลี่ยนบรรยากาศค่ะ ออกนอกสถานที่เราอยู่กันที่มูลนิธิกระจกเงานะคะ วันนี้จะชวนคุยกันเรื่องการจ้างงานผู้สูงอายุค่ะ ในวันที่สังคมไทยเราเป็นสังคมสูงวัยโดยสมบูรณ์ เรามีประชากรอายุ หกสิบ บวกมากกว่า สิบสาม ล้านคนทั่วประเทศ เรียกว่าร้อยละยี่สิบของประชากรทั้งประเทศนะคะถ้าคุณผู้ชมเห็นคนเดินมา ห้า คน หนึ่งใน ห้า เป็นผู้สูงอายุแน่นอนค่ะ แล้ววันนี้มีผู้สูงอายุจำนวนมาก อยากจะทำงานและจำเป็นต้องมีงานทำ ที่ต้องมาที่นี่เพราะว่ากระจกเงาเขามี สาม โครงการที่จ้างงานผู้สูงอายุไม่ต่ำกว่า สองร้อย อัตรานะคะ หนึ่งในนั้นก็คือช้าการช่าง เดี๋ยววันนี้พาไปรู้จักโครงการนี้ค่ะ เอาละค่ะ เดินมาถึงแล้วนะคะ จะชวนคุณผู้ชมมาในจุดสำคัญของผู้ชำนาญการแห่งมูลนิธิกระจกเงาค่ะ จุดนี้จะมีคุณลุงคุณป้านั่งทำงานอยู่หลายส่วนเลยนะคะ แต่แฟงจะพามารู้จักช้าการช่างหนึ่งในโครงการของมูลนิธิกระจกเงาค่ะ ปกติเวลาคุณผู้ชมเอาของมาบริจาคที่กระจกเงา โดยเฉพาะถ้าเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องใช้เหล่านั้นจะถูกคัดสรรนะคะ บางส่วนนำมาซ่อมค่ะคุณผู้ชมเพื่อที่จะไปส่งต่อ บางส่วนซ่อมเพื่อที่จะนำไปจำหน่ายที่ร้านแบ่งปันของมูลนิธิกระจกเงาค่ะ ตอนนี้อยู่กับพี่เอ๋สิทธิพลชูประจงนะคะ ผู้จัดการโครงการจ้างวานค่าโครงการช้าการช่างของมูลนิธิกระจกเงาค่ะพี่เอ๋สวัสดีค่ะ
ครับโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ทำไมตำแหน่งมันจะยาวอะไรขนาดนั้น
มันมี
จ้างวานค่า
ใช่ช่างวันค่าชากันช่าง
ช้าการช่างและข้างหลังชลารีไซเคิล
ชาลารีไซเคิลใช่
เกี่ยวกันยังไงคะสามโครงการนี้
มันมีความเกี่ยวเนื่องกันเนื่องจากตัวจ้างวันค่าเป็นโครงใหญ่ก่อนเมื่อมีคนมาเข้าจ้างวันค่าแล้วเนี่ยนะครับเราก็พบว่ามีบางคนที่มีความสามารถทางงานช่างอยู่นะครับเออเราก็รู้สึกว่าเสียใจศักยภาพนี้นะครับเราอยากให้ให้เขาได้ใช้ศักยภาพนี้ในการทำงานแล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยก็มีความต้องการที่จะปล่อยศักยภาพนั้นด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเป็นชาลารีไซเคิลเนี่ยนะครับมันเป็นตัวหน้างานที่ มันเหมาะสมกับ คนจ้างวันค่าที่เข้ามา
ค่ะ
นะครับเพราะว่าในบริบทของ คนจ้างวันค่าเนี่ยก็จะมีคนที่สูงอายุมากๆนะครับมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับสภาพร่างกายอย่างเช่นข้อเข่า เดินมากไม่ได้ยืนมากไม่ได้ทำงานใช้แรงมากไม่ได้ดังนั้นเนี่ย งานการคัด ง่ายๆเนี่ยนะครับคัดแยกนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับง่ายๆเนี่ยมันเหมาะสมกับตัวกลุ่มคนกลุ่มนี้ ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยแตกแขนงไปเรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะรองรับคนที่อยู่ในจ้างวานค่านี่แหละ
ค่ะจ้างวานค่าคือกลุ่มเปราะบางไม่ได้จำกัดอายุ แต่พอเข้ามาแล้วเห็นว่าตัวเลขจำนวนมากของจ้างวานค่าคือผู้สูงอายุ
อืม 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 ใช่
ก็แตกออกมาเป็นชลารีไซเคิลกับช้าการช่างแต่ช้าการช่างจะมีความพิเศษก็คือเป็นผู้ชำนาญด้านงานช่าง
ใช่ใช่ใช้การช่างครับ อืม บางคนใช้อาชีพช่างเนี่ยนะครับหารายได้มาตั้งแต่หนุ่มเป็นผู้ประกอบประกอบการเองอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าพออายุมากแล้วแน่นอนว่ามันก็จะมีความยากในการที่จะทำในเรื่องของประกอบการเอง
ค่ะ
หรือว่าแม้แต่เรื่องของการเข้าสู่ระบบการจ้างงานเอง
ส่วนใหญ่ถ้า สี่สิบห้า ก็จะทำงานใหม่เปลี่ยนงานไม่ค่อยได้แล้ว
ใช่ใช่
และอย่างช้าการช่างนี่อายุโดยเฉลี่ยเท่าไหร่คะ
โอ้หกสิบขึ้น แน่นอนครับว่าเป็นผู้สูงอายุเลย
อ๋อเป็นผู้สูงอายุที่ชำนาญด้านงานช่าง
อืมนะฮะ ใช่
เดี๋ยวให้พี่เอ๋พาไปทำความรู้จักข้างใน
ได้เลยได้เลยครับยินดีครับโอเคครับผม
ไปค่ะ เดี๋ยวสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
และนี่คือลุงตุ๊กแห่งช้าการช่างนะคะ ลุงตุ๊กมาทำที่ช้าการช่างนานยัง
ก็ จะได้ปีแล้วครับนะ ที่ทำนี่ครับ
คนนี้นี่ถือว่าเป็นผู้ชำนาญการด้านพัดลมใช่ไหม
ใช่เพราะว่าแกมีอาชีพซ่อมพัดลม
ชีพซ่อมพัดลมอย่างเดียวครับ
โดยเฉพาะ
แล้วจริงๆถ้าเผื่อว่าให้คุณลุงย้อนกลับไปอะค่ะ คุณลุงถนัดเรื่องงานช่าง รู้จักงานช่างตั้งแต่เมื่อไหร่
ครบบวชปุ๊บพอศึกมา ก็ที่วัดนั่นแหละตรงวัดเขาเรียกว่าวัดโพนครสวรรค์นะครับ
ค่ะ
เขาจะสอนวิชาชีพหมดทีนี้เรียนเนี่ยเนี่ยหกเดือน หกเดือน
เรียนเสร็จก็บวชเรียน
ครับ ครับ
พอบวชเสร็จก็มาเป็นช่าง
ครับ
ไม่คิดจะเปลี่ยนอาชีพบ้างเหรอคะลุงตุ๊ก
ก็มันถนัดอันนี้แล้วครับผม
วันนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ตอนนี้อายุเจ็ดสิบสองแล้วครับ
เจ็ดสิบสอง
ครับ
อายุโดยเฉลี่ยของทีมงานช้าการช่าง
เนี่ยแหละครับเจ็ดสิบอืมหกสิบห้าขึ้นเออต้องบอกแบบนี้
สำหรับลุงตุ๊กเจ็ดสิบแล้วเจ็ดสิบสองแล้วทำไมยังต้องทำงาน
ก็ ผมคิดนะครับว่าเรายังทำไหว ลูกหลานลูกก็ไม่ใช่ร่ำรวยครับไอ้ทีนี้หนึ่งเรายังมีกำลังทำได้ครับ
ทำไปก่อน
ครับแต่ผมก็ไม่รู้ว่าจะทำได้กี่ปีผมกะไม่ได้ แต่วันนี้ผมมีกำลังผมมาทำผมได้แหละ
งานเป็นทั้งความจำเป็น เป็นทั้งคุณค่าสำหรับลุงตุ๊กด้วยทำจนกว่าที่กำลังจะทำไม่ไหวแล้วนะคะ จริงๆแฟงเชื่อว่าผู้สูงอายุจำนวนมากในสังคมไทยเวลานี้อยู่ในสถานการณ์ที่คล้ายคลึงกันกับลุงตุ๊กนี่แหละค่ะ วันนี้เราก็เลยมาคุยกับลุงตุ๊กนะคะ ก่อนหน้านี้ไทย พี บี เอส ร่วมกับเครือข่ายค่ะ เราจัดเวทีสาธารณะนะคะ ดีต่อใจวัยเกษียณค่ะ ปีนี้ตั้งขึ้นมาในธีม Job Fair งานของผู้ชำนาญการปี สองพันยี่สิบสี่ เห็นเลยค่ะว่ามีหลายข้อเสนอของผู้สูงอายุที่เขามองว่างานยังจำเป็น งานยังสำคัญ ลองไปฟังเสียงส่วนหนึ่งค่ะ จากคลิปที่ถูกสื่อสารในงานนี้ค่ะ
รู้สึกเลิกภักดีอาชีพค้าขายข้าวเหนียว อายุ
อายุเท่าไหร่
หกแปดจ้ะขายมาสามสิบกว่าปีแล้ว ชื่อลุงสมบูรณ์อายุเจ็ดสิบสอง ขายลอตเตอรี่ สิบห้าปี ไม่มีเงินเดือนเราต้องทำมันไม่ไม่ใช่ข้าราชการเจ็ดสิบสองยังทำงานอยู่ถ้าแปดสิบหยุดเลย
ชื่อสุนันทาแปดสองค่ะ ดูแลร้านตัดผม เป็นเจ้าของด้วย ทำมาสองสี่เก้าศูนย์อยู่เฉยๆเดี๋ยวก็ ไม่เดินไม่อะไรก็ เอามาพึกกิน
อยู่บ้านแล้วมันเหมือนกับ เราอ่ะเหมือนไม่เคลื่อนไหวก็ไม่ไม่ดีเหมือนกัน
ทำไงได้ลูกเราต้องเลี้ยงตัวของเราเองให้เหนื่อยเราก็ต้องขาย
ว่าไหนๆว่าเกษียณแล้วใช่ไหมแต่ว่าเพิ่มงานให้ท้องถิ่นมีงาน แล้วเอาสังคมผู้สูงอายุเนี่ย ไประดมไปเป็นทีมงานด้วย อาจจะจ่ายเป็นเบี้ยประชุมหรือค่าตอบแทน
การขับเคลื่อนเรื่องสังคมสูงวัยเรื่องของแรงงานการทำงานเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ ไม่มีทางเลือกค่ะต้องทำ ซี อี โอ หรือว่า policy เนี่ยต้องปักหมุดมาเลยแล้วอยู่ตัวอย่างของประเทศที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ยใช่ไหมคะรัฐบาลสั่งมาเลยว่านโยบายด้านผู้สูงอายุต้องทำยังไงนโยบายเรื่องการ ทำแรงงานการ upskill การ reskill ต้องทำยังไงพอสั่งการมาตรงจุดกลางปุ๊บทุกหน่วยงานต้องทำถือว่าเป็นนโยบายเรือธงของประเทศ
เมื่อสักครู่เห็นข้อเสนอเชิงนโยบายนะคะ ดังนั้นกลับมาคุยต่อคนตรงนี้ เรื่องการจ้างงานพี่เอกคิดว่าไงตอนนี้สังคมไทยมันอยู่ในสถานการณ์แบบไหน
สถานการณ์ที่หนึ่งก็คือว่าถ้าเป็นผู้สูงอายุใช่ไหมครับแล้วก็เป็นผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยเอ่อที่จะทำให้เขาสามารถที่จะดูแลตัวเองได้เนี่ยนะครับมันมันมีอยู่จำนวนหนึ่งเลยล่ะนะครับเออแล้วก็คนเหล่านี้เขาต้องการงาน
ค่ะ
นะครับไอ้ตรงเนี้ยนะครับสิ่งตรงเนี้ยเอ่อ ในสังคมไทยเองเนี่ยเราคิดว่ามันขาดไปหรือว่าแม้แต่เรื่องของการพยายามที่สำรองงานไว้นะครับที่ที่เป็นงานที่เหมาะกับผู้สูงอายุเนี่ยเรายังไม่เห็นนโยบายที่ชัดเจนอ่ะ
ค่ะค่ะ ลุงตุ๊กจำเป็นต้องยังต้องมีรายได้อยู่
ครับ
ส่วนหนึ่งส่งให้ลูกด้วยไหมคะ
ครับส่งด้วยครับ
เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุที่พี่เอพูดถึง
อืม อืม
ครับ
ได้บ่เนาะ
ได้ได้ครับเบี้ยยังชีพ ได้ตอนแรกก็ได้พอหกสิบก็ได้แค่หกร้อย
ค่ะ
อ่ะพอเจ็ดสิบแล้วผมก็ได้เจ็ดร้อยช่วงนี้เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อย อ่ะตอนนี้ได้เจ็ดร้อยบวกกับทำงานที่ช้าการช่างได้วันละ
ครับ ครับ วันละห้าห้าร้อยครับ
ห้าร้อย
ห้าร้อยบาท
ครับ
โหวันละห้าร้อยนะ
ใช่วันละห้าร้อยบาท
วันละห้าร้อย
เดี๋ยวนะมากกว่าเบี้ยยังชีพอีก
ใช่ใช่มากกว่า
ครับ
จริงๆแล้วมีข้อมูลนะคะงานวิจัยชอบทำบอกว่าก่อนเกษียณเราควรมีเงินก่อนเกษียณสัก บางตัวเลขบอกสามล้าน บางตัวเลขบอกสี่ล้าน บางตัวเลขบอกสิบล้าน
ครับ คนที่เขามีตำแหน่งงานนี่ดีเขาก็ได้สิครับ ทำทำไร่ทำนารับจ้างบ้างเนี่ยไม่มีสิทธิ์
อืม
ไม่เคยมีเงินเก็บครับ
จริงๆมีการสำรวจข้อมูลจากสำนักงานสถิติแห่งชาตินะคะ พบว่าหนึ่งในสามของผู้สูงอายุอะค่ะมีรายได้น้อย ซึ่งสำรวจปี หกสี่ เขาบอกว่าร้อยละ สี่สิบห้า ของคนที่เกษียณอายุไม่มีเงินออมเลย แปลว่าลุงตุ๊กเป็นหนึ่งในร้อยละ สี่สิบห้า ของสังคมไทยที่ไม่มีเงินออม เพิ่งจะมามีเงินออมตอนอายุ เจ็ดสิบ กว่า และข้อมูลยังบอกว่าร้อยละ ยี่สิบสี่ ของผู้สูงอายุมีเงินออมค่ะ แต่มีเงินออมอยู่แค่ ห้าหมื่น บาท ไม่ถึงเลยค่ะหลักล้านมันเป็นไปไม่ได้
ใช่มันเป็นไปไม่ได้ใช่
อืม อย่างนั้นทำยังไงดีคะลุงตุ๊กสำหรับเรื่องของการจ้างงาน เรื่องของการมีคุณภาพชีวิตที่ดีอยากให้ลุงตุ๊กฝากอีกสักทีหนึ่ง
ฝากว่า จากคนผู้สูงอายุเนี่ยถ้าเรายังทำงานไหว หรือมีชำนาญเรื่องงานอะไรครับเรามาช่วยกันเถอะมาสมัครที่มูลนิธิกระจกเงาของเราเนี่ยครับ
ค่ะพรีเซนเตอร์เบอร์หนึ่งของกระจกเงานะคะ ขอบคุณลุงตุ๊กมากเลยค่ะวันนี้ค่ะ เชื่อว่าคุณผู้ชมได้เห็นแง่มุมมุมมองจากลุงตุ๊กนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับไปคุยกับพี่เอ๋กันต่อ แต่ว่าจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ที่เล่าให้ฟังว่าไทย พี บี เอส เราจัดเวที Job Fair งานของคนชำนาญการเนี่ยค่ะ มีหลายข้อเสนอเลยค่ะ ที่พูดถึงการจ้างงานผู้สูงอายุในสังคมไทย ในวันนี้ที่สังคมไทยเป็นสังคมสูงวัยโดยสมบูรณ์แล้วนะคะ ข้อมูลจากเวทีเสวนาค่ะ เราพบว่าคุณลุงคุณป้ากว่า หนึ่งร้อย คนที่ไปร่วมแชร์ประสบการณ์ มองหาภาพอนาคตการทำงานให้ผู้ชำนาญการ เขาบอกว่าส่วนหนึ่งที่อยากให้มีรูปธรรมที่สุดก็คือขยายการจ้างงาน และต้องมีการปรับปรุงกฎหมายค่ะ มีระบบการจับคู่งาน งานกับคนเนี่ยให้จับคู่กันเขาเรียกกันว่า job matching นะคะ มีการ up skill re skill ส่งเสริมให้ผู้สูงอายุเป็นผู้ประกอบการได้ด้วย ซึ่งโอกาสการจ้างงานผู้สูงวัยจะเกิดขึ้นได้ ข้อเสนอต่างๆจะเกิดขึ้นได้ มันต้องอาศัยการทำงานอย่างเข้าใจและมีข้อมูลจริงๆ จากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม และที่สำคัญต้องอาศัยความจริงใจนโยบายจากภาครัฐค่ะ
พอมาเป็นเรื่องผู้สูงอายุแน่นอนก็คือต้องพลิกวิกฤตเป็นโอกาส ก็คือสร้างพลังให้กับผู้สูงอายุ ในเรื่องงานเนี่ยเช่นเรื่องของการขยายอายุเกษียณ การสนับสนุนให้มีการจ้างงานผู้สูงอายุ การยกระดับเรื่องของการรวมกลุ่ม การพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อให้เข้าสู่ระบบโลกออนไลน์ แล้วก็แน่นอนเราก็เลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องไปดูแลในลักษณะของการบริบาลหรือการดูแลผู้สูงอายุที่อยู่ในภาวะที่ติดบ้านและติดเตียงแล้ว ต้องเปลี่ยนทัศนคติค่ะ เปลี่ยนทัศนคติหนึ่งนะต้องเปลี่ยนตัวผู้สูงอายุเอง อายุ หกสิบ เนี่ยยังแข็งแรงมากยังเป็น active aging ต้องบอกเราว่าเราเป็นพลังเราไม่ได้เป็นภาระเนี่ยค่ะที่บอกว่าการที่เราไม่เรียกคนอายุ หกสิบ ปีว่าเป็นคนแก่คนเฒ่าคนชรา แต่เรียกว่าผู้มากประสบการณ์ ผู้ชำนาญการก็แปลว่า ต้องเปลี่ยนวิธีคิดเปลี่ยนมุมมองนะคะกับอีกอย่างหนึ่งก็คือใครก็ตามอ่ะที่จะไปสนับสนุนผู้สูงอายุอ่ะอย่าไปสนับสนุนเพราะว่าโอ๊ยสงสารแกนู่นนี่นั่นจริงไม่ใช่แต่สนับสนุนเพราะท่านมีศักยภาพเพราะท่านน่ะมีฝีมือที่ดีมีภูมิปัญญามีซอฟต์พาวเวอร์อันนี้ค่ะก็อยากจะให้ปรับทัศนคตินะมันจะได้เติบโตเรื่องของสังคมสูงวัยไปด้วยกันค่ะ
และข้อเสนอทั้งหมดนี้จะเป็นจริงได้ค่ะ ต้องอาศัยการทำงานร่วมกันขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม และอาศัยความตั้งใจความจริงใจในการกำหนดนโยบายจากหน่วยงานรัฐค่ะ เมื่อสักครู่ฟังเสียงของอธิบดีกรมกิจการผู้สูงอายุไปแล้วนะคะ น่าจะได้เห็นภาพความตั้งใจของหน่วยงานภาครัฐ ตอนนี้เราขยับมาคุยกันต่อ ยังอยู่กระจกเงา
ครับ
ด้านหลังนี่คือร้านแบ่งปันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่ะเป็นส่วนหนึ่งที่ผลผลิตเมื่อสักครู่สิ่งที่ลุงตุ๊กทำที่ลุงลุงป้าป้าทำจะมาอยู่ที่นี่
ใช่
กลับมาคุยเรื่องนโยบายค่ะเมื่อสักครู่ฟังคุณแรมลุงแล้วมันก็เป็นภาพใหญ่ๆพี่เอกคิดว่าตอนนี้รัฐไทย
ได้
ตั้งใจกับการจัดการเรื่องสังคมสูงวัยแค่ไหนโดยเฉพาะเรื่องการจ้างงาน
เรายังไม่เห็น นโยบายที่คลอดออกมาจากภาครัฐที่เป็นรูปธรรมที่เป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็มันสามารถที่จะเห็นได้ว่ามันคือโมเดลที่มีประสิทธิภาพอะถ้าเห็นก็จะเป็นการที่ บางที่บางแห่งเอ้ยแต่ว่าไม่ใช่ภาครัฐด้วยนะนะครับเป็นเอกชนร่วมกับชุมชนร่วมกับ
อ่า องค์กรปกครองอ่า
อบตเองอะไรแบบนี้ครับทำกันขึ้นมาเล็กๆในสเกลเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเรายังไม่เห็นบทบาทของภาครัฐในการทำให้ให้มันขยายสเกล
ค่ะ ค่ะจริงๆวันนี้ในสังคมไทยมีผู้สูงอายุอยู่หลายกลุ่มด้วยกันบางกลุ่มอาจจะพอมีต้นทุนอยู่แล้วเป็นข้าราชการเกษียณมามีเงินออมเป็นต้นทุนต่อชีวิตได้บางกลุ่มก็คือมีต้นทุนน้อยระดับปานกลางแต่กลุ่มใหญ่ที่พี่เอเห็นน่าจะเป็นกลุ่มแบบลุงตุ๊ก
อืม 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 อืม
กลุ่มแบบหลายๆท่านที่ไม่มีต้นทุนเลยอ่ะ
อืม อืมอืม
แล้วก็ไม่มีเงินเก็บเลยอ่ะ
อืมอืม
กลุ่มนี้นโยบายยังไปไม่ถึง
ใช่ยังไปไม่ถึงเลยนะครับแล้วก็หาตัวเขาไม่ไม่เจอด้วยเรายังไม่มีช่องไม่มีพื้นที่ไม่มีเอ่อการทำทางอ่ะ
อืม
ให้เขาเข้ามาสู่ระบบการจัดการ
แต่บอกจะบอกว่าไม่มี Data อาจจะไม่ใช่เพราะจริงๆเวลาแจกเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุกลุ่มนี้แหละเป็นกลุ่มหลักที่ต้องรับเบี้ยอยู่แล้ว
อืม ใช่ถูกต้องครับแต่ว่าเอ่อเราไม่รู้นี่ว่า ใครจนใครไม่จนใครไม่มีเงินเก็บใครมีเงินเก็บอะไรแบบเนี้ยไอ้ตรงนั้นอ่ะมันไม่สามารถบอกได้
ซึ่งจริงๆถ้าแฟงดูจากข้อมูลสถิติงานวิจัยเรื่องการจัดการทรัพย์สินทางเลือกสำหรับผู้สูงอายุไทยปี
อืม
หกสี่ นะคะ
อืม
เราพบว่าผู้สูงอายุร้อยละ ห้าสิบสี่จุดสามห้า มีรายได้เฉลี่ยต่อเดือนน้อยกว่า ห้าพัน บาท รายได้ส่วนใหญ่ที่ว่าที่บอกว่ามีเนี่ย ห้าพัน บาทเนี่ยนะคะก็คือมาจากภาคการเกษตร
อืม
การทำงานอิสระลูกทำงานแล้วก็ให้พ่อให้แม่อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญเราพบว่าร้อยละ ห้าสิบสองจุดแปดแปด ของผู้สูงอายุไทยยังมีหนี้ค่ะ ร้อยละ ห้าสิบเอ็ดจุดสามเจ็ด มีรายได้แต่เป็นรายได้เพื่อดูแลลูกดูแลหลานดูแลญาติ
อืม
แปลว่าผู้สูงอายุจำนวนมากอยู่ในกลุ่มล่างอ่ะ
อืม
กลุ่มรายได้น้อย
ใช่
รัฐยังยังไม่มีระบบที่มากพอในการจัดการ ดังนั้นข้อเสนอในมุมที่พี่เอ๋ทำเรื่องนี้อยู่กับมันมานานเนี่ยค่ะ
อืมอืมเอ่อเนื่องจากเราเห็นสภาพปัญหานะครับมีคนเนี่ยแหละที่ที่เราจะเรียกว่าอะไรดี เป็นคนที่ไม่ไม่เป็นกลุ่มใหญ่แล้วก็ไม่ถูกจัดการแล้วไม่ถูกมองเห็นว่าเขามีอยู่นะครับเออเราเลยคิดว่าเอ่อสิ่งหนึ่งที่ภาครัฐเนาะถ้าจะเป็นข้อเสนอได้สิ่งหนึ่งที่ภาครัฐจะต้องทำก็คือว่าอาจจะต้องพยายามที่จะ
อืม
จัดทำข้อมูลครับเปิดการมองเห็นนะ
อืม
นะครับให้กับตัวเองก่อนนะครับเออเพื่อที่จะนึกออกแบบได้ว่าจะออกแบบการจัดการนะครับในเรื่องของการทำให้กลุ่มผู้สูงอายุที่นะครับที่ มีรายได้น้อยรายได้ต่ำนะครับ
หรือคนที่ต้องการจะทำงาน
ใช่หรือคนที่ต้องการทำงานเนี่ยได้สามารถมาทำงานได้นะครับเพื่อที่จะเลี้ยงดูตัวเองนะครับรัฐต้องประเมินตัวเองก่อนอย่างหนึ่งก็เพราะว่าผมคิดว่ามันมีเรื่องของรัฐสวัสดิการที่เราไม่สามารถตอบโจทย์เขาได้นะครับดังนั้นนะงานเนี่ยแหละนะครับคือตัวเป็นเครื่องมือสำคัญเป็นกลไกสำคัญแล้วก็แน่นอนว่าถ้า
อืม อืม
เขายังอยู่ในระบบการผลิตได้หมายถึงว่าผู้สูงอายุว่าแน่นอนว่ามันก็จะช่วยเรื่องของการขับเคลื่อน การผลิตเพิ่มศักยภาพการผลิตเพิ่ม เรื่องของเศรษฐกิจที่เติบโตขึ้นได้ด้วยเหมือนกัน
ในขณะที่เรามีคนเกิดน้อยลง
อืมใช่ใช่ครับมันจริงๆแล้วมันได้กับได้อ่ะอืมนะครับอืม
อืมอืม ทีนี้มันอาจจะมีข้อเสนอเรื่องมาตรการจูงใจภาคเอกชนในการมาจ้างงานเช่นมาตรการด้านภาษี
อืม อืม
หรือว่าเรื่องของ ท้องถิ่นที่สร้างระบบงานแต่บางคนอาจจะรู้สึกกังวลนะพี่เอ๋ว่า
อืม ครับ
ศักยภาพผู้สูงอายุ
อืม
กลัวเจ็บป่วยอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
กลัวว่าท่านอายุเยอะแล้วในมุมแบบนี้กระจกเงากระจกเงาซึ่งทำงานอยู่เจอบ้างไหมคะ
อืม เจอครับเราเจอผู้สูงอายุที่ ไม่สบายนะครับมีโรคภัยไข้เจ็บนะครับมีโรคประจำตัวอะไรแบบนี้เราเจอนะครับแล้วก็เป็นส่วนใหญ่ด้วยนะครับ
แล้วจัดการยังไง
อืมจริงๆแล้วเราจัดการเพื่อมีโปรแกรมเฉพาะมีระบบเฉพาะเพื่อให้เขาเนี่ยสามารถที่จะ ยืนระยะได้นะครับหมายถึงว่าลดเงื่อนไขลดปัญหาที่เขาจะไม่สามารถทำงานได้ด้วยเรื่องสุขภาพ
แปลว่าถ้าผู้สูงอายุให้คุณค่าว่างานคือคุณค่าของผู้สูงอายุ
อืมอืม
องค์กรที่มาดูแลก็คืองานเท่ากับการดูแลชีวิตด้วย
ใช่ใช่ไม่ใช่แค่ดูแลแค่มิติเศรษฐกิจเดียวแต่ว่าเราคิดว่าถ้าจะให้เขามีความมั่นคงในมิติเศรษฐกิจได้จริงๆนะครับดังนั้นมันจะต้องดูแลในเงื่อนไขอื่นด้วยดูแลในปัจจัยอื่นๆที่เกี่ยวข้องที่จะทำให้ ที่จะไม่ทำให้ไอตัวมิติเศรษฐกิจมันลดความมั่นคงลง
แปลว่ากลับไปที่ข้อแรกข้อเสนอของพี่เอ๋ว่ารัฐเองหรือหลายองค์กรต้องมีข้อมูลก่อนทีนี้ไอ้ข้อมูลที่ว่ามันคือข้อมูลด้านอะไรที่จำเป็นบ้าง
อืม อืม น่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจอย่างเช่นรายได้เท่าไหร่ที่เขามีจริงๆนะครับอาจจะคิดใน มุมของปัจเจกนะครับเริ่มจากมุมของปัจเจกว่าจริงๆแล้วเขามีรายได้ในการดูแลตัวเองอยู่เท่าไหร่นะครับอย่าเพิ่งไปนับรวมว่าเขาได้ลูกจากลูกจากหลานเท่าไหร่นะครับเออซึ่งซึ่งจริงๆแล้วบางคนอาจจะไม่ได้เงินจากลูกจากหลานอยู่ตลอดเอออย่างต่อเนื่อง
อืม อืม
เขาอาจจะต้องอาศัยเงินที่เกิดจากตัวเขาอ่ะเองเป็นหลักนะครับดังนั้นเอ่อสิ่งแรกอ่ะผมคิดว่าน่าจะต้องสำรวจในเรื่องของ
ค่ะ อืม
ตรงนี้แหละสภาพเศรษฐกิจก่อน
ภาระค่าใช้จ่าย
ใช่ภาระค่าใช้จ่ายถ้าอย่างเช่นเราเขาขาดเขาพร่องไปส่วนหนึ่งนะครับเอ่อเราอาจจะเติมให้เขาแค่ทำงานสองวันมันก็มันก็จะนำไปสู่ในเรื่องของการบริหารจัดการที่ที่มันถูกฝาถูกตัว
ค่ะ อันนี้ก็จะตอบโจทย์ชีวิตผู้สูงอายุนั่นแหละ
ใช่อ่า
พอต้องเติมเท่าไหร่แล้วก็ต้องชำนาญอะไร
ใช่อ่าฮะใช่อ่าฮะหรือว่าแม้แต่เรื่องสุขภาพนะครับเออว่าเอ๊ะตอนนี้เขามีสุขภาพแบบไหนยังไงทางกระจกเงาเนี่ยเรามีการคัดกรองเลยนะนะครับเราทำการตรวจสุขภาพแบบขนาดใหญ่ทุกปี
ทุกโครงการทุกคน
ใช่ใช่ใช่ทุกคนที่ที่อยู่ในจ้างวานค่าที่อยู่ในศาลารีไซเคิลที่อยู่ในช้าการช่างเราทำการตรวจสุขภาพเพื่อที่จะคัดกรองเพื่อที่จะเห็นว่าเขามีปมปัญหาอยู่ตรงไหนแล้วเราก็ไปแก้ปมปัญหานั้น
ทีนี้ก็ชัดเจนว่าดูแลเรื่องงานที่ตอบโจทย์เติมความต้องการให้ตรงกับความสามารถ
อืม อืม อืม
แต่โจทย์ที่มันน่าสนใจก็คือจะหางานให้มันตรงกับความสามารถยังไง
อืม อืม
กระจกเงาทำไงคะ
เอ่อกระจกเงาเรา ทำในเรื่องของการหนึ่งก็คือว่าเราเริ่มต้นจากการสร้างความเป็นสถานประกอบการเอง
อืมอืม
นะครับเราเราคิดบนโจทย์นี้นะครับเราคิดบนการออกแบบนี้นะครับเพราะว่าเราคิดว่าถ้าจะทำให้ ดีไซน์ระบบงานให้มันสอดคล้องที่สุดนะครับแน่นอนว่า มันต้องทำเอง
อืม
สิ่งที่สำคัญสิ่งที่มันมันเราคิดว่ามันมันควรที่สุดมันเหมาะที่สุดก็คือว่าเราสร้างความเป็นสถานประกอบการขึ้นมา นะครับแล้วก็รับการสนับสนุน
ค่ะ
จากข้างนอกดีกว่านะครับอืม
แปลว่าอย่างตอนนี้อย่างช้าการช่างเองอาจจะมีองค์กรเอกชนหลายๆองค์กรที่สนใจงานช่างต่างๆเขาก็จะเข้ามาสนับสนุน
อืม อืม ใช่ ใช่ใช่
อืม
ใช่ฮะมันจะดีกว่าที่เราเอาตัวผู้สูงอายุเข้าไปอยู่ในระบบ ของสถานประกอบการอื่นนะครับเพราะว่ามันต้องปรับตัวกันขนาดใหญ่นะครับความเข้าใจในเรื่องของบริบทของผู้สูงอายุ
อืม
ของสถานประกอบการอื่นๆเนี่ย น่าจะไม่ ไม่สอดคล้องแน่นอนแล้วก็มันยากมันมีความยากอ่ะ
แล้วกระจกเงาทำมาปีสองปีเข้าสามปีนะคะกับช้าการช่าง
อืมอืม ใช่
แมทชิ่งยากไหมหางานที่ตรงความต้องการยากไหมตอนนี้ตลาดช่างตลาดไหนที่คนรับได้กับงานที่ผู้สูงอายุจะทำ
เอ่อเรา เป็นคนกำหนดก่อนนะครับเป็นคนกำหนดว่างานไหนที่เป็นงานช่างที่มันเหมาะกับผู้สูงอายุจริงอย่างเช่น เรารับงานทาทาสีก็จริง
อืม
นะครับทาสีอย่างเงี้ยนะใช่ไหมครับแต่ว่าเรารับแค่งานทาสีภายใน
ค่ะ
นะครับทาสีแบบอาคารสูงๆเราก็ไม่รับนะอาคารภายนอกไม่รับอะไรเงี้ยครับสูงที่ต้องใช้บันไดเราก็ไม่รับ
อืม
อะไรแบบนี้เราก็ต้องต้องสร้างเงื่อนไขขึ้นมาก่อนเพื่อที่จะ เราเราประเมินแล้วว่า คนของเราเนี่ยนะครับช่างเนี่ยมันสามารถที่จะทำงานได้ถ้า พูดถึงเรื่องของ ปัญหาใช่ไหมที่ที่ไปรับข้างนอกที่เจอใช่ไหมครับเอ่อจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องเป็นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ เขาคิดว่าพอสูงอายุแล้วใช่ไหมครับเอ่อจะได้ แรงงานที่ราคาถูกลง
อืม
อืมเขาจะจ้างเขาอยากจ้างแรงงานราคาถูก เออแต่ว่าเออเขากลับพบว่าเอ้าพอมาจ้างมันก็ไม่ค่อยต่างกันกับไอ้ที่ราคากลางของการจ้างช่างไอ้ที่ไปรับภาษีข้างนอก
อ๋อเขาก็อาจจะรู้สึกเปรียบเทียบแล้วไม่เลือกเรา
ใช่ใช่ใช่มันก็จะเป็นปัญหาแบบนี้
อืม
นะครับอืม
แต่จริงๆแล้วงานช่างในแบบผู้สูงอายุหรือลุงตุ๊กที่เราคุยคืองานแบบเชี่ยวชาญและประณีต
อืม ใช่ถูกครับถูกเราเราเลยตั้งชื่อตัวโครงการเนี่ยนะว่าช้าการช่างเพื่อที่จะสื่อโดยตรงว่าจริงๆแล้วเนี่ยช่างของเราแม้ช้านะครับแต่ว่ามันมีความชัวร์อยู่ในนั้น
อืม อืมอืม
อืม
ตรงนี้เอกชนเองก็ต้องต้องเข้ามาทำความเข้าใจมันด้วย
ใช่แม้แต่คนจ้างเนี่ยนะครับมันอาจจะต้องต้องมี มี mindset ของการจ้างอีกแบบหนึ่ง
ไม่มัน mindset ทางสังคม
ใช่ใช่มันเป็นมันเป็นเหมือนอ่าถ้าเราจะซื้อสินค้าใช่ไหมครับก็เราอาจจะเลือกซื้อสินค้าที่ดูแล้วมันเป็นสินค้าที่ ออกมาจากกระบวนการผลิตที่ fair trade
อืม
อืมนะครับเอออย่างเนี้ยอ่ะเอ่อถ้าคุณจะจ้างกลุ่มคนกลุ่มนี้นะครับ
อืม
แน่นอนคุณจะได้ช่วยในเรื่องของการแก้ไขปัญหาผู้สูงอายุด้วยในตัว
อืม ก็สื่อสารกับผู้บริโภคไปด้วยนะคะ
อืม
ถ้าวันนี้เราเห็นว่าสังคมไทยเป็นสังคมสูงวัยโดยสมบูรณ์เราเห็นว่าเรื่องนี้สำคัญต้องแก้
อืม
เราซื้อของสักชิ้นเราอาจจะต้องคิดแล้วว่ามีการจ้างงานผู้สูงอายุในของชิ้นนั้นบ้างไหมเพราะมันเป็นเรื่องที่มันจำเป็นต้องทำอืม
อืม อืม
ทีนี้จริงๆถ้าคุยกันตรงนี้ค่ะ เวลาสั้นค่ะ แต่คุยกันตรงนี้เราจะเห็นว่ากระจกเงาเหมือนย่อประเทศไทยมาอยู่ตรงนี้ค่ะ
อืม อืม
กระจกเงาแจ้งวัฒนะซอยหนึ่งใช่ไหม
ครับใช่อืม
คำถามก็คือว่าโมเดลแบบนี้ถ้าจะขยายไปสู่สเกลระดับประเทศ
ภาครัฐต้องต้องหาช่องให้ได้ต้องต้อง คิดนะว่าจะจะไปขยาย ช่องทางเนี่ยนะครับให้ให้มันเกิดพื้นที่เรื่องของการจ้างงานได้ยังไงผมคิดว่าเอ่อยังไงซะมันต้องอาศัย สิ่งที่เรียกว่าอำนาจรัฐนะครับเออเข้าไปจัดการนะครับเออมีทรัพยากรเต็มไปหมดอะนะครับที่ที่อย่างน้อยอ้าวอย่างน้อยก็เอามาเป็นทรัพยากรในการทดลอง
อืม ค่ะ
ก็ได้อืม
อืมอืมถ้าให้พี่เอ๋ในฐานะคนทำงานประเมินว่าวันนี้มีร้อยคะแนนเต็ม
อืม
กับการจ้างงานผู้สูงอายุกับวันที่เราคุยกันมาเป็นปีแล้วนะคะ
อืมอืม
ผู้สูงอายุเป็นวาระแห่งชาติ การจ้างงานผู้สูงอายุไทยมันมันมีประสิทธิภาพแค่ไหนถ้าให้ร้อยคะแนนเต็ม
น้อยมากนะครับ
ไม่ติดลบใช่ไหม
ไม่ติดลบไม่ติดลบไม่ติดลบมันมีอยู่นะครับแต่ว่ามันก็ยังไม่เห็นความตอบโจทย์ได้พอแล้วมัน
อืม
มีความไม่ไม่เพียงพอ
อืม
กับการกับการเป็นพื้นที่ในการ แก้ไขโจทย์นี้นะครับหรือว่ารองรับคนในเชิงปริมาณในเชิงสเกลเนี่ยนะครับเรายังคิดว่ามันมันยังอย่างทั้งน้อยนะครับแล้ว
อืม
แล้วแล้วดูแล้วมัน ไม่สามารถที่จะขยับขยายตัวออกไป
และสุดท้ายสั้นๆคือถ้าไม่ทำอะไรเลยอยู่ตรงนี้แหละ
อืม อืม
เป็นแบบนี้แหละ
อืม
มันจะเกิดอะไรขึ้น
อืม โอ้แน่นอนว่า สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นั่นแหละนะครับเนาะ เขาจะ เกิดปัญหา นะครับในเรื่องของคุณภาพชีวิต ที่ที่เกิดจากการไม่มีรายได้นะครับเเกิดขึ้นแน่นะครับอย่างเช่นการไม่สามารถดูแลสุขภาพได้นะครับเราก็จะเห็นเรื่องของที่เราอยู่ในสังคมผู้สูงอายุที่
ค่ะ อืม
สมบูรณ์แล้วนะครับแต่ว่า ร่างกายนะครับสภาพจิตไม่สมบูรณ์นะครับหรือว่าคุณภาพชีวิตเนี่ยที่ไม่สมบูรณ์ผมคิดว่าเราจะอยู่ใน ในกับดักแบบนั้น
ในเมื่อเราเห็นปัญหาร่วมกันตรงนี้นะคะคงต้องอาศัยความเข้าใจจริงๆและความตั้งใจอย่างมากทุกภาคส่วนโดยเริ่มจากกลไกหน่วยงานภาครัฐเพราะวันนี้เรามีกรมกิจการผู้สูงอายุเป็นหน่วยงานหลักเลยค่ะในการทำงานด้านการดูแลสวัสดิภาพการจ้างงานและคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุไทยอย่างไรก็ตามถ้าเราไม่ทำทั้งหมดจะเกิดผลอย่างที่พี่เอว่าและจากข้อมูลวันนี้เรามีผู้สูงอายุ
อืม
สิบสาม ล้านคนแต่ทุกๆปีจะบวกเพิ่มปีละ หนึ่ง ล้านคนดังนั้นช้าไม่ได้นะคะทั้งหมดเป็นเรื่องที่ต้องขบคิดค่ะวันนี้ขอบคุณพี่เอที่มาร่วมพูดคุยในรายการนะคะขอบพระคุณคุณผู้ชมทางบ้านค่ะเราสองคนลาไปก่อนนะคะศุกร์หน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ